ดูเหมือนเวลาสนุกของพวกนายจะหมดลงแล้วล่ะ
แล้วพวกนายเป็นใครกันเนี่ย
ฉันชื่อเคิร์ต ไม่ต้องพูดเยอะ มีคนต้องการตัวพวกนาย
เดี๋ยว หมายความว่าไง
ไปเอาตัวพวกนั้นมาซะ